จ๊ะเอ๋ มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้พี่ตามานำเสนอ แซลมอนสดนะคะ ปลาแซลมอนสดกับทูน่านะ น้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มปลา น้ำจิ้มแจ่วนะคะทุกคน โอ้ แมลงวันมาทำไม นี่ก็น้ำจิ้มของฝรั่งนะคะทุกคน สามน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มวาซาบินะคะ แล้วก็มีกระเทียมดองนะคะ แล้วก็กิมจิตามมาทีหลังนะคะทุกคน มา ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะทุกคน ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า คนไหนเพิ่งเข้ามาก็เพิ่งกดติดตาม ตาจะไปหาหลังบ้านยูทูบเบอร์หรือว่าหลังบ้านของทุกคนนะคะ วันนี้ก็ได้ปลาแซลมอนดิบนะคะทุกคนเนาะ ผักเราก็มีตามเคยนะ ผักเราก็เข้า เอาขึ้นหิ้งไม่พอนะ มันก็อยู่เหมือนเก่านะผักเนาะ มันก็เยอะเหมือนเก่านะ มันเอาขึ้นไม่หมดค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ พี่น้องป้องปายของพี่ตา มาแบบคอสตูมใหม่นะคะ ไม่ได้มาบ่อยนะ มานานๆมาทีหนึ่งนะคะทุกคน มาเรียกเรตติ้งนะคะ กดติดตามกดนี่ด้วยพี่ตาด้วยนะ พี่ตาชั่วโมงยังไม่ถึงนะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะ ทั้งเก่าและใหม่ คนไหนกดแช่ไว้ก็แช่ไว้นะคะ เปิดทิ้งทีวีไว้ พวกท่านก็ไปกินข้าวกินน้ำไปอะไรก็ว่ากันไปนะ พี่ตาก็ไม่ว่าอะไร พี่ตาก็สนุกสนานของพี่ตาไปแบบนี้นะคะทุกคน มา กินแล้วนะคะ ก่อนจะกินก็ช่วยกดติดตามพี่ตาไว้ทิ้งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตาจะไปหาทุกคนถึงบ้านถึงช่องเลยค่ะ ก่อนจะกินก็น้ำซาวเข้าสักหน่อยนะคะทุกคนเจ้าขา โอ้ น้ำซาวเข้าทำไมทำเสียงแอะแอะแบบนี้เลยเนาะ พี่ตาจะลองกินปลาทูน่าดูก่อนนะ ทูน่าฟิชนะ พี่ตาจะกินน้ำจิ้มแจ่วเนาะ จะแซ่บไหมอะ ขอใช้ตะเกียบพี่น้อง มือเป็นแผลค่ะ ไม่อยากจ้วง ปล่อยไปก่อน อร่อย เห็นอยู่นะพี่น้องเนาะ อร่อยมากเลยครับพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วกับปลาทูน่าอร่อยสุดๆเลยเจ้าค่ะ นี่ค่ะ กล้องรับหลับหน้าจอไม่เป็นไร กิโลกว่าปลา ถ้ากินไม่หมดก็อย่าเพิ่งว่ากันนะทุกคนเจ้าขา กระเพาะพิตาก็เท่ากระมังสองครั้ง พี่ตาจะมาจิ้มน้ำจิ้มฝรั่งนะปลาแซลมอนนะ น้ำจิ้มซอสของฝรั่งนะคะซอสขาวนะคะ นี่ค่ะ อร่อยเนอะ แซ่บเนอะ อร่อยจ้ะค่ะ เดี๋ยวจะลองปลาซาบิ บาซาบิ สงสัยขึ้นจมูกพี่ตางักงักแน่ๆเลย นี่บาซาบินะคะ โอ๊ย บ่ไหว บ่แซ่บ หน้าแดงไปหมดเลยพี่น้อง มันขึ้นจมูกพี่ตา พี่ตาสวยขนาดนี้มันขึ้นจมูกเลยไม่ทำให้พี่ตาไม่สวยเลย ไม่ work อันนี้ work กว่า นี่ครับพี่น้องแซ่บๆ มันก็อร่อยอยู่พี่น้องแต่มันขึ้นจมูก มันขึ้นจมูกปื๊ดมันขึ้นไปในสมองพี่ตาเนน มากับนกสองตัวนะคะทุกคน ชิ้นใหญ่มากเลยพี่น้อง หั่นใหญ่ไปเนาะ พี่ตาจะยัดเข้าปากพี่ตาได้ไหมเนี่ย มันใหญ่ไปได้สู นี่ค่ะ บอกว่ายัดไม่เข้า แป๊บเดียวเองหายหมดแล้ว ยัดไม่เข้าคำใหญ่ ไม่ถึง 2 นาที ไม่ถึง 2 วิ หมดก็ได้ พี่ตาสู้ไม่ไหว ขึ้นสมองเกิน แต่นานๆทีได้อยู่นะพี่น้อง มันขึ้นสมองเดี๋ยวสมองแตก มันขึ้นปี๊ดไปถึงบนสมองนู่นน่ะ มันขึ้นไปถึงจี๊ดขึ้นมามันร้อนเข้าหูเข้าตาเลยพี่น้องไม่ไหวเจ้าค่ะ ครีมขาวอร่อยนะ ไปสักคิ้วมาใหม่ กล้องมันนี่เนาะ มันเบี้ยวนะพี่น้อง โตพี่ตาเบี้ยวเองหรือเปล่า โอเค Thank you so much so much so much มามาเพื่อนๆ FC พี่น้องทั้งเก่าและใหม่ มากินปลาแซลมอนน้ำจิ้มแจ่วนะครับทุกคน เนาะปลาทูน่าหั่นไม่ขาดเหรอเนี่ย เนื้อสวยอยู่นะปลาทูน่าพี่น้อง เนื้อสวยงามมากค่ะ แมลงวันมาทำไม พี่ตาซื้อปลาลักตัวใหญ่มากพี่น้อง 3 กิโล พี่ตามาโลครึ่ง พี่ตาเป็นแผลอยากใช้มือแหละเป็นแผลมือ ไปเก็บเห็ดมันหนามมันทิ่มมือ หนามต้นสน อร่อย วันนี้แต่งหน้าแบบ สั่งคอสตูมมาจากเมืองไทยนะ มาแต่งหน้านะคะ วันนี้เรามาแบบสวยที่สุด ในสามโลก โอ้ แซ่บนัวมโหฬาร นี่ค่ะเพื่อนๆ FC มา อ้าว ปลาทูน่ากับปลามากุโร่มันแซ่นเดียวกันไหมพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ญี่ปุ่น ช่วยบอกแน่ มากุโร่กับทูน่ามันอันเดียวกันไหมคะพี่น้องญี่ปุ่นนะคะ ช่วยบอกพี่ตาด้วยนะคะ พี่ตาคนสวย และรวยมาก ไม่ได้เอาน้ำมาพี่น้อง ดื่มน้ำ เกินเข้าปาก เหมือนปากใหญ่มากเลยครับพี่น้อง ปากกว้าง ถ้าไม่หมดไม่ต้องไม่ว่ากันนะพี่น้อง หอยน้อยไส้น้อย ละลายในปาก ถ้าไม่หมด ไปผัดกะเพรา ไม่ใช่หรอกพี่น้อง คุยเล่นพูดเล่น แต่ให้หมดอะคงไม่หมดอะพี่น้องเจ้าขา อุ้ยเราลืมเอาขิงมาด้วย แซ่บนัวมากน้ำจิ้มเปรี้ยวเนี่ย แจ่วปลาร้า <coughs> แจ่วอันนั้นอะ แจ่วจุ หอมมันแก่ อร่อย ไม่พูดไม่จาจะอิ่มแล้วเนี่ย กินปลาก็อิ่มไว กินเนื้อก็อิ่มไว กินอะไรที่ไม่อิ่มไวเจ้าค่ะ สงสัยเป็นอันนั้นนะคะ กล้วยทอด สงสัยต้องเรียกน้ำย่อยกับวาซาบิ นานๆทีกินได้อยู่พี่น้อง แม่ เฮ้ย มันทำให้จุกหรือมันทำให้อันนี้นะอึดอัดเนาะ กินอันนี้ดีกว่า น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากพี่น้องเจ้าขา ถ้าใครไม่เชื่อไปทำกินดูนะคะ น้ำจิ้มแจ่วอร่อย ขยับเก้าอี้หน่อย เก้าอี้มันหนีพี่ตา ดูนู่นนี่เป็นผักอยู่ข้างล่างพี่น้อง เอามาโชว์ให้มันสวยงาม อร่อย หมดไปกิโลหนึ่งแล้วพี่น้องเจ้าขา น้ำจิ้มแจ่วอร่อย ถั่วลันเตาก็แซ่บ หั่นใหญ่ไปเนาะ แมลงวัน <coughs> กินสลับกันพี่น้อง เผ็ดกับหวานจะอร่อย ไม่เชื่อไปลองมาทำดูนะคะ FC เพื่อนๆ พี่น้องเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคน คงชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะเพราะว่าพี่ตาก็ กินไม่หมดค่ะปลาเหลือนิดหนึ่งเนาะ ที่เหลือเราไปทำอย่างอื่นก็ได้นะผัดกะเพราหรือต้มยำอะไรก็ได้นะ2 ขีดก็เนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะ ชอบคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะรักพี่ตาและชอบที่พี่ตาทำออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ